จุดประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์นะคะให้กับ Hero Brand นะคะด้านแฟชั่น ด้านเครื่องแต่งกายนะคะ ซึ่งทาง Soft Power Fashion เนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบนะคะมีอนุกรรมการที่ดูแลสี่สาขานะคะ แล้วก็ มีเสื้อผ้ามีเครื่องสำอางนะคะ Beauty มี Jewelry และก็ Craft นะคะ วันนี้เนี่ยก็เป็น Kick Off ของ การ เปิดงานอบรมนะคะ ที่คัดสรรมา ยี่สิบห้า แบรนด์ เพื่อที่จะมาคัดเลือกเป็น Product Hero นะคะเป็น Hero Brand Fashion แล้วก็จะมี ห้า แบรนด์นะคะ จากตรงนี้เนี่ยที่ผ่านการอบรมแล้วเนี่ยจากดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศนะคะ ที่จะมาช่วยเหลือโครงการนะคะ ซึ่ง ห้า แบรนด์นี้เนี่ยจะนำไปแสดงที่ต่อยอดนะจากผู้ ผลิตที่ทำด้านสินค้าอยู่แล้วนะคะสามารถที่จะนำสินค้าที่เกิดจากการฝึกอบรมนี้แล้วเนี่ยไปแสดงต่อที่ Central Stage ที่ฮ่องกงนะคะ ถ้ายังไงฝากอาจารย์การ์ตูนแนะนำนิดนึงว่า
ค่ะ
ใครมาอบรมบ้าง
ค่ะ ต้องบอกว่าเอ่อจากอ่าที่ที่สมัครมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วเราก็อ่าคัดออกมาเนี่ย จริงๆอะเราจะรับแค่ ยี่สิบห้า แต่ว่าเนื่องจากผู้ประกอบการเนี่ยเก่งมาก เราก็เลยแบบขยายไปเป็น ยี่สิบแปด แบรนด์นะคะ แล้วก็จะมีผู้อ่าที่เป็นดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศไทยนะคะ มาอ่าให้คำแนะนำอบรมนะคะบ่มเพาะผู้ประกอบการนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอ่าคุณจอมแบรนด์เธียเตอร์ใช่ค่ะ
เธียเตอร์
คุณอู๋วิวัชรวิทย์นะคะ ซึ่งเหมือนเป็น role model แล้วว่าให้ทำยังไงให้แบรนด์ประสบความสำเร็จ แล้วก็อ่ามีความเป็นสากลด้วยใช่ค่ะ
เพราะเขาทำได้มาก่อน อ่าค่ะ
คราวนี้อ่าแต่ละแบรนด์เนี่ยค่ะก็จะจะมีผู้ประกอบผู้ประกอบการแต่ละท่านเนี่ยก็จะเข้าร่วมอบรมทั้งหมด ห้า วันนะคะ เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้มีความเป็นอินเตอร์มากขึ้น เข้าสู่ระดับสากลมากขึ้นนะคะ ทางนี้เรารวมตั้งแต่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย แล้วก็รวมไปถึงอ่ากระเป๋ารองเท้าด้วยค่ะ
มีกระเป๋าสีขาวด้วย
มีกระเป๋ารองเท้าอยู่ด้วยนะคะ ก็เรียกว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าก็ต้องสวยด้วย แล้วก็สร้างแบรนด์ไทยให้ไปอยู่ระดับสากลให้ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
สมชื่อที่บอกว่าเป็น Hero Brand ของพวกเรานะคะ
ไม่ลง
ก็ก็ต้องบอกว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมันจะมีความเป็นไทยอยู่ในนั้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดภูมิปัญญาหรือ material ต่างๆ ซึ่งมาผสมผสานกับแฟชั่นยุคใหม่ ให้ให้มีความเป็นระดับสากลมากขึ้นด้วยนะคะ
ก็คืออันนี้เราเรียกว่าต่อยอดนะคะ เพราะว่าในประเทศเนี่ยก็คือเราก็สามารถที่จะค้าขายได้อยู่แล้ว แต่นี้เนี่ยก็คือหมายความว่าอบรมเพื่อให้ไปเหมาะกับตลาดต่างประเทศนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ตามทีโครงการก็หวังว่าจะได้ ลูกค้านะคะในการที่ออกงานที่ Central Stage นะคะ ก็เป็นการนำรายได้เข้าสู่ประเทศอีกทางหนึ่งนะคะวันนี้ก็เป็นจุดประสงค์ของ Soft Power นะคะที่จะนำศักยภาพนะคะภูมิปัญญานะคะความรู้ความสามารถนะคะของ เด็กไทย ดีไซเนอร์ไทยนะคะ ในเรื่องด้านของแฟชั่นเนี่ยออกไปสู่สากลนะคะอันนี้คือเจตนาของของ Soft Power ที่ทางคณะอนุกรรมการช่วยกัน คิดขึ้นมาว่าจะทำให้ไปได้ยังไงนะคะแล้วก็ เชิญผู้ที่มีความสามารถเฉพาะทางมา ช่วยฝึกอบรมนะคะเพื่อสร้างความเข้าใจเพื่อจะทำค้าขายต่อไปได้ในอนาคตนะคะ
เหมือนยกตัวอย่างวันนี้หน่อยไหมคะ อย่างวันนี้มีเชิญคุณคุณจิรโรจน์มานะคะ เจ้าของ เอส ซี Grand มาก็ให้ความรู้เกี่ยวกับแฟชั่น Sustainable เนาะว่าจะออกแบบสิ่งทออย่างไงให้มีความยั่งยืนร่วมกับงานแฟชั่นด้วยนะคะ แล้วก็มีคุณฝนวินแบรนด์วินภัทรลินนะคะ ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ไทยที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีไปโชว์งานที่ต่างประเทศมาแล้วนะคะ แล้วก็มีคนดังมากมายเนี่ยใส่แบรนด์นี้ไม่ว่าจะเป็นแบบแจ็คสันหวังหรือใครๆก็ใส่แบรนด์วินภัทรลินคราวนี้ก็จะได้เป็นเป็นโมเดลว่าเขาทำยังไงนะคะที่เหล่าคนดังหรือคนทั่วโลกเนี่ยถึงให้ความสนใจกับแบรนด์เขาค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากอะไรไว้กับโครงการนี้
ฝากอะไรไว้กับโครงการหรืออ่ะให้คนไทยใช้ของไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ ก็ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วก็คือเอ่อนักแบบไทยนะคะหรือว่าช่างฝีมือไทยก็มีฝีมือซึ่งสามารถไประดับโลกได้นะคะก็อยากให้มีความเชื่อมั่นนะคะว่าเอ่อสินค้าไทยเนี่ยก็มีคุณภาพนะคะแล้วก็มีรูปแบบที่ดีทัดเทียมต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็เราก็มาช่วยกันเอ่อซื้อสินค้าไทยนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนเอ่อ อีกทางหนึ่งนะคะเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับ ชาวไทยเรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือธุรกิจของแฟชั่นค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะอ่าก็อ่าอยากอยากอย่างที่อ่าหม่อมหลวงภาวินีพูดนะคะก็คืออยากให้เชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทยดีไซเนอร์ไทย material ไทยเนาะงานช่างฝีมือของเราจริงๆพวกเราพร้อมหมดเลยมีตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสนับสนุนสินค้าไทยด้วยกันเองเนี่ยเชื่อว่าวันหนึ่งมันก็จะอ่าแผ่กระจายไปกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วทำให้คนต่างชาติเนี่ยก็หันเข้ามาสนใจด้วยเช่นกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ